โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็กลับมากับซีรีส์ Diablo 4 ในวันอาทิตย์นี้ ก็จะเป็นการเก็บเลเวลด้วย Barbarian นะครับ เป็น build level 1-50 ที่ผมเล่นมานะ ก็ไอเทมก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็เริ่มเป็นผสม Legendary มาแล้ว ตอนแรกก็จะเป็น rare หมดเลยนะ ช่วงแรกไม่ต้องซีเรียสอะไรครับ เลเวล 1-15 เนาะ ใช้เอาให้อาวุธเป็นดาบ 2 มือตรงนี้นะสำคัญ อันนี้จะเป็นบิวพายุหมุนนะครับ ก็ใช้เป็นดาบ 2 มือเพื่อที่ว่าเราจะเก็บตรงนี้นะ เราใช้อันนี้เป็นหลักนะครับ จากบิวที่ผมอ่านมาเขาว่าอย่างนี้ ผมก็ใช้อย่างนี้แหละ ซึ่งผมใช้มามันก็โอเค ไม่ได้ทำให้เก็บเวลได้ดีระดับหนึ่ง คือระหว่างเก็บเวลมาไม่ได้รู้สึกติดขัดหรือว่ายากจนแบบเอ้ยท้อแท้ไม่ไหวแล้วอะตอนเริ่มต้นครับ อัพมาที่อันนี้ครับ นี่ Lunging Strike เนี่ย อัพมา 2 ขั้นก่อนนะ อัพมา 2 ขั้นก่อนแล้วเราจะไปที่พายุครับ แล้วก็อัพขึ้นมาทางขวานี้เลยนะ เสร็จปุ๊บ มาอัพอันนี้อัพที่หลังครับ กลับมาอัพอันนี้ขึ้นมา Lunging Strike ตัวเนี้ย อัพตามนี้แหละ ให้มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มาอัพพายุหมุนอีกสัก ให้มันมาถึง node def พอถึง node def เนี่ย ฝั่ง defensive เนี่ย เราจะอัพอันนี้ครับ Rally Cry เนาะ Rally Cry แล้วก็อัพขึ้นไปทางนี้เลยครับ Unstoppable แล้วก็ได้ค่า mana หรือ Fury นะครับ อันนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดยังอัพมา node Brawling ตัวเนี้ยไม่ได้ ให้กลับไปอัพพายุหมุนให้เต็มครับ พอเต็มตรงนี้หมดแล้วนะ มีอะไรอีกไหมตรงนี้เติร์ดเติร์ดไม่มีอะไรนะตามนี้ ลงมาข้างล่างนี่ครับ อัพอันนี้ก่อนครับ War Cry ครับ แล้วก็อัพขึ้นไปนี้เลยครับ Power Cry พวกนี้อัพไปเลย แล้วก็อัพ Booming Voice 1 อัพ Raid Leader 1 นะครับ วิ่งเร็วไม่ต้องสนใจ พวกนี้ไว้ก่อนได้ครับ ก็ถ้าเกิดยังมา node นี้ไม่ได้นะครับ Weapon Mastery เนี่ย ให้คุณอัพไอ้พวกเนี้ยเพิ่มขึ้นได้เนาะ อัพไปเลย 2 2 3 3 อย่างนี้ได้เลยนะ มาถึง node นี้ครับ Weapon Mastery node นี้ เอ๊ะ ผม อ๋อ เดี๋ยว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 ก่อนที่จะอัพไอ้ Booming Voice กับไอ้ Raid Leader เนี่ย ผมลืมเลย ช่วงแรกก็ใช้นี่ครับ Leap Skill Leap Leap แล้วอัพลงมา อันนี้ครับ Power Leap อันนี้นะ ก็คือ Leap โดน monster เราได้ Fury 40 อันนี้สำคัญช่วงแรกทำให้เราใช้พายุหมุนได้คล่องเยอะมาก คือเวลา mana หมดแล้วเราก็จะใช้กระโดดอะเพื่อ gen mana ขึ้นมาแล้วก็ปั่นต่อ เออ อัพก่อน 2 skill นี้ได้เลยนะ คืออัพว่าคายเสร็จมาอัพ skill Leap เอาวันนี้ก่อนได้เลยนะ เออ โอเค ลงมาที่ node นี้นะครับ เราจะมาอัพที่อันนี้ passive อันนี้นะครับ Your bleeding effect slow healthy enemy 20% อันนี้นะ มันช่วยทำให้เราแบบมีชีวิตรอดนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ที่หลังนะ อัพที่หลังได้เลย ถ้าจะไม่ผิดมันจะต้องมากลับมาอัพ booming voice ตัวเนี้ยขึ้นมาเป็นขั้น 3-3 อ่ะ แล้วคุณจะมาอัพอันนี้ได้ Ulti Call of the Ancient ช่วงแรกให้ใช้ Call of the Ancient ยาวๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่เนาะ จนกว่าจะเลิกไม่มีปัญหาเรื่องการใช้ mana นะ เราจะย้ายมาใช้อันนี้แทนครับ ว่า What of the Berserker นะ อันนี้มันดีกว่า แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ gen mana ไง อันนี้มัน gen mana ให้เราไง เออ แล้วก็ node สุดท้ายนี่นะครับสำคัญคือช่วงแรกจะไม่ใช้อันนี้เนาะ คือถ้าคุณมีปัญหา damage ตีบอสไม่พอตัวเนี้ยจะช่วยได้ แต่ว่ามันไม่คล่องตัวมันใช้ mana เยอะมาก แล้วช่วงแรกผมมีปัญหาการใช้ mana แบบสุดๆอะให้ช่วงแรกให้ใช้อันนี้แทนนะ Increase Berserking Maximum Duration 5 วิเนี่ย แล้วก็เพิ่ม damage 25%อันนี้ดีกว่า ช่วงแรกอันนี้ดีกว่า จนกระทั่งจนอ้าวหลุดเฉย Login กลับมาได้แล้ว งงเลย อยู่ดีก็หลุด ไม่มีอะไรเลยนะ แบบเน็ตก็ปกติดี โอเค เมื่อกี้ถึงไหนวะ อ๋อ น่าจะถึงตรงนี้เนาะ แบบช่วงแรกไม่ควรใช้ใช่ไหม เออ เราใช้อันนี้แทนถูกไหม แล้วเราจะกลับมาใช้อันเนี้ยเมื่อไหร่ เมื่อที่คุณเริ่มมี Legendary นะครับ Legendary ที่สำคัญคือ 2 อันนี้เลย อยู่ที่แหวนนี่ครับ ถ้าตะโกนนะครับ Your Shout Skill เนี่ยจะสร้าง mana 2 ต่อวิ ระหว่างที่ Active อยู่ เออ อันเนี้ยช่วยได้เยอะมาก แล้วก็อีกอันนึงคืออันนี้ เมื่อเราใช้ skill ตะโกนแล้วอ่ะ มันจะลด cooldown skill ตะโกนลง 1 วิต่อ Enemy 1 ตัว สูงสุดที่ 6 วิก็คือมีศัตรู 6 ตัวก็ลดได้ 6 วิสำหรับคนที่หาได้ดีกว่านี้ก็ 1.9 วิต่อตัวมันก็จะสะดวกขึ้นนะ เออ ส่วน mana ก็เหมือนกันนะถ้ามี regen 4 ก็ถือว่าดีมากครับ เออ ซึ่งมันหาได้จากไหนวะ ผมลืมละ ยังไม่ได้กดรับเลยฮะ ผมเหมือนจำได้ว่ามันอยู่ในนี้อันหนึ่ง นี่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  chapter 2 อันนี้ครับ เนี่ย เวลาตะโกนเราจะได้ลด cooldown 1 วิเนี่ย เออ พอมี 2 อันเนี้ย คุณสามารถที่จะเปลี่ยน skill สุดท้ายนี้มาใช้แบบนี้ได้ครับ แล้วก็เมื่อมี 2 อันแล้วอ่ะ คุณสามารถเอา Leap ออกได้ แบบผมตอนนี้เอา Leap ออกได้เนาะ แล้วก็มาเพิ่มเป็นอันนี้แทนครับ Calling Shout ตัวนี้ หลังจากที่คุณอัพ ulti แล้วอ่ะ ให้กลับมาอัพไอ้นี่นะ พวกอันนี้ Aggressive Resistance แล้วก็มาอันนี้ขั้น 3 นะครับ Prolific Fury อันนี้อัพเต็มนะสำคัญมาก แล้วก็จะมาอัพอันนี้ครับ Pit Fighter อัพเต็ม แล้วก็อัพ No Mercy แล้วก็กลับมา Pit Fighter เต็ม แล้วก็ No Mercy เต็ม แล้วก็มาอัพอันนี้ครับ Thick Skin แล้วก็อันนี้นะครับ Counter Offensive แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ อันนี้ผมยังอัพไม่เต็มเนาะ เดี๋ยวจะอัพให้เต็มเหมือนกัน Heavy Handed อันเนี้ย ทั้งหมดนี้ก็จะแบบเวลประมาณ 50 แหละ 50 ต้นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วแต่คนละ คือบางคนยังเก็บ map ไม่ครบ มันก็จะยังไม่ได้แบบนี้ ผมก็ยังอัพไม่ได้ว่ะ ผมทำอะไรผิดวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปแก้บิว อันนี้ผมยังเก็บเวลได้เรื่อยๆ ลื่นๆอยู่ ผมก็จะใช้แบบนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะไปหาบิวใหม่มาแก้เพิ่ม โอเค ผมขาดตกบกพร่องอะไรไหมอ๋อ ดาบเนี่ยก็คือเก็บให้10นะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนไปใช้อาวุธอื่น นะ อย่างอื่นก็ ถ้าหาได้นะครับ Aspect ที่แนะนำคืออันนี้เพิ่ม damage 15% ตาม Resource ที่มีนะครับ ตาม Fury ตัวนี้ที่มี คือพอเรามี skill Shout 3อันแล้วเรา Shout เราได้ mana โดยมากแล้ว mana จะไม่ค่อยขาดยกเว้นตอนที่ตีบอสเนาะ ตีบอสจะใช้เวลาระดับหนึ่งมันก็จะ mana ไม่พอ ส่วนอันอื่น อันนี้ผมบังเอิญได้มาเนาะ จริงๆก็เท่าที่ลองใช้ดูไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ <laughs> จริงๆนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบโอ้ต้องลดระยะเวลาของ skill ตะโกนได้เร็วมากๆเลยอะไรอย่างงี้สุดท้ายแม่งไม่เร็วไม่เร็วไม่เลย ไม่ช่วยขนาดนั้น <laughs> นะครับ โอ้ อันนี้ใส่ซ้ำอยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปแก้ออกแล้วกันนะ อะไรอะ Fortify Del Berserking ช่างมัน อันนี้ก็ดีครับ aspect นี้ก็ดีครับ ตีธรรมดาแล้วเราเวลาปั่นพายุอะเรากดค้างอะ มันจะ บวก damage ตลอดระยะเวลาที่เรากดค้างเลย นะ ก็คือสมมติว่าเราตีธรรมดาไปจนถึง up to 30% แล้วอะพอเราใช้ปั่นมันก็จะ 30% ตลอดเลย จนกว่าเราจะหยุดปั่น ก็ถืออันนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ อันเนี้ยดี ทุกครั้งที่คุณปั่นมีโอกาส 58% ที่มันจะมีอีกตัวหนึ่งมาปั่นกับเราอะนะ อันนี้ดีมาก แล้วก็ skill leap ก็ได้คือกระโดดนะครับ แล้วก็อันนี้ Basic Attack Speed ผมว่าค่อนข้างจำเป็นนะช่วงแรก เพราะว่า damage เราปั่นไม่ได้ถึงกับตายหมดขนาดนั้นนะการที่เราตีเร็วหมายถึงการที่เรา gen mana ได้เร็ว gen mana ได้เร็วเราก็จะปั่นใหม่ได้เร็วนะ มันก็โอเคนะ จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ Critical ด้วย Core Skill จะได้ Attack Speed แต่ก็ควรจะใช้คู่กับอีกอันหนึ่งด้วย มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ เมื่อคุณปั่นแล้วมันจะได้ critical chance เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 3 สูงสุดที่ 3 วิแล้วก็ตลอดกาลนะฮะ มันจะเพิ่มแบบ
Ah, yes.
10
You see color.
กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะเดี๋ยวผมหาให้ หาไม่น่านาน ผมจำได้ว่ามันมี นี่อันนี้ เนี่ย skill หมุนจะเพิ่ม crit chance 3%ต่อวินะ แล้วก็สูงสุดที่ 9 วิ เอ้ยที่ 9%ใส่กับอาวุธ 2 มือนะอันเนี้ย มันก็จะเป็น 18% ซึ่งก็มาผมว่าจะมาใส่ที่ค้อน แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะแก้อะไรบางอย่าง ผมเลยยังไม่ทำนะ โอเค ก็บิวน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนเก็บเวลอย่างมีความสุขนะครับ พอเวล 50 แล้วก็อย่าลืมไปฟาร์ม Malignant อะไรกันด้วยนะจ๊ะ เห็นช่วงนี้เขาว่ามี bug ซึ่งผมยังไม่ได้ลองนะ ไอ้ดันใบไม้อย่างเงี้ย มันจะมีแบบใน quest อะ ใน quest ว่าทำ quest ไปแล้วจะมีรอบหนึ่งที่ว่าแบบไอ้มันมี bug อยู่ คือมันจะตก Malignant แบบสีดำตลอดเวลา มันดูอีกแล้วอะผมอัดให้จบก่อนแล้วกันนะ ก็คือมันจะเป็น Malignant สีดำสามารถใส่กับช่องไหนก็ได้ แล้วมันจะดีกว่าอันอื่น เท่าที่ผมได้ยินมาคือแบบนั้น ซึ่งผมเล่นไม่ถึง เดี๋ยวถ้าถึงยังไง ถ้ามันดีจริงหรือยังไง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งโอเค ถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย